สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้าง สไลด์ด้วย Google Slides นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าไปที่บัญชี Login นะครับ Google Account นะครับ หลังจากครับที่ทำการ Login เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ปุ่ม เก้า จุดนะครับ เลือกไปที่ Google Drive นะครับ พอเข้ามาใน Google Drive แล้วนะครับ ให้คลิกไปที่ปุ่มบวกนะครับ ใหม่นะครับ เพื่อสร้างสไลด์ขึ้นมานะครับ เลือกไปที่โลโก้สีเหลืองนะครับ Google Slides เมื่อเข้ามาถึงหน้าจอ Google Slide แล้วนะครับ งานนำเสนอที่สร้างขึ้นมาใหม่ทุกงานนะครับ จะเป็นงานนำเสนอไม่มีชื่อนะครับ ให้ไปตั้งชื่อ งานนำเสนอนะครับ โครงสร้าง ของโลก นะครับ ด้านขวามือนะครับ จะมีธีมให้เราเลือกนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการนะครับ สวยดีนะครับ เลือกเป็นอันนี้ เราก็ใส่ข้อมูลไปนะครับ โครงสร้าง ของโลก ฟอนต์ถูกใจไหม สีถูกใจไหม เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีได้นะครับ อันนี้ก็ใส่รายละเอียดส่วนตัวเข้าไปนะครับ คณะผู้จัดทำโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ การเพิ่มสไลด์ใหม่นะครับ ให้คลิกไปที่ปุ่มบวก เพิ่มสไลด์ใหม่ขึ้นมานะครับ เราอยากจะใส่รูปภาพนะครับ เราก็คลิกไปที่ เครื่องมือ คลิกไปที่สำรวจนะครับ พิมพ์ไหมครับ ภายใน โลก มีไหม ไม่มีลองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ กดบวกไปนะครับ แล้วก็กดไปที่แทรกนะครับ เวลาที่เราได้รูปมาแล้วนะครับ มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็ลองปรับดูตามความชอบใจ เวลาที่เราดึงรูปเข้ามานะครับ จะมีลิงก์ตามเข้ามาด้วยนะครับ โดยการแอดจากสำรวจเมื่อสักครู่นี้นะครับ หน้าต่อไป นะครับ เราจะลองไปคลิกที่ปุ่มแทรกนะครับ คลิกที่ปุ่มแทรกเนี่ยจะมีแทรกรูปภาพ แทรกข้อความ แทรกเสียงนะครับ audio ต่างๆนะครับ แทรกวิดีโอนะครับ เราอาจจะดึงวิดีโอเพื่อประกอบเกี่ยวกับเรื่องของที่เราสอนอยู่นะครับ ใส่เข้าไป เลือกเข้ามานะครับ เวลาที่เราเลือกวิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อจะให้เหมาะสมกับเวลานะครับ เราอาจจะวิดีโอดูวิดีโอนั้นมาก่อนนะครับ เราสามารถดูได้ว่าเนื้อหาส่วนไหนนะครับ ที่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะเรียนกันนะครับ วิดีโอนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า นาทีนะครับ เราอาจจะให้ดูที่เริ่มที่นาทีที่สองนะครับ ถึงนาทีที่สี่นะครับ ถึงนาทีที่สี่นะครับ ตรงกับเนื้อหาที่เราต้องการให้นักเรียนของเราดูนะครับ เล่นอัตโนมัติเมื่อนำเสนอนะครับ ก็คลิกไป ต่อไปนะครับ จะเป็นการนำเสนอนะครับ คลิกไปที่ดูสไลด์นะครับ
To four thousand degrees Celsius.
นะครับ ก็จะเริ่มมาที่ นาทีที่สองเลย
The upper layer of the mantle is called
นะครับ ก่อนนะครับ นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ การนำเสนอเนี่ย เราจะนำเสนอเต็มหน้าจอนะครับ จะมีตัวชี้อยู่ข้างล่างนะครับ เวลานำเสนอเนี่ย เราคลิกไปที่ตัวชี้นะครับ เพื่อจะชี้ในข้อมูลที่เราต้องการที่จะ present นะครับ เพื่อให้เกิดความโดดเด่นนะครับ เรียกร้องความสนใจได้ดีมากนะครับ กด Escape ออกไปนะครับ
To four
ต่อมานะครับ Google Slides เนี่ยจะบันทึกอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ลองกด Enter ไปนะครับนี่นะครับกำลังบันทึกนะครับ ก็จะมีการบันทึกอยู่ตลอดเวลา ต่อมานะครับ เรื่องของการแชร์ ปุ่มด้านขวาที่มีรูปแม่กุญแจนะครับทำการแชร์ สามารถพิมพ์อีเมลของผู้ที่เราต้องการที่จะให้เข้ามาร่วมงานกับเราได้นะครับ รูปแบบการแชร์มี สาม ตัวนะครับ คือแก้ไขได้ แสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็ดูได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ เวลาที่เรามีการทำงานร่วมกันเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีการกำหนดพื้นที่การทำงาน แสดงความคิดเห็นกันนะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้ผู้ร่วมงานของเราเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมข้อมูลของเนื้อหาตัวแกนโลกตัวนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป จารุณีนะครับ ช่วยเพิ่มเนื้อหาในเราก็ใส่ไป เมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องของเราได้นะครับ คลิกไปที่ไฟล์นะครับ ก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาเป็น พี ดี เอฟ เป็นรูปภาพ เป็น พี เอ็น จี นะครับ หรือถ้าต้องการที่จะแชร์ไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ คลิกไปที่คำว่าเผยแพร่ไปยังเว็บนะครับ มันก็จะมีลิงก์ขึ้นมาให้เรานะครับ คลิกไปที่เผยแพร่นะครับ นะครับ ก็สามารถที่จะแพร่เผยแพร่ไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้นะครับ และตัว Google Slides นะครับ ก็คือสามารถดูได้ทุกอุปกรณ์นะครับ เราสามารถที่จะดูในมือถือของเราได้นะครับ ก็ลงแอปพลิเคชัน Google Drive ไว้ในมือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไปที่มือถือให้ดูนะครับครับ คือหน้าจอมือถือนะครับ เลือกไปที่ Google Slides หรือ Google Drive ก็ได้นะครับ อ่ะ ลองเลือกไปที่ Google Slides ดูนะครับ นะครับ ก็จะเห็นสไลด์โครงสร้างของโลกที่เมื่อสักครู่นี้เราทำขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แล้วลองใช้กันดู ขอบคุณครับ สวัสดีครับ